MedCMU Podcast. ฟัง for health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ในสาขาต่างๆ ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ฟังทุกท่านคะ ในการทำงานของยุคปัจจุบันนะคะ เราต้องใช้สมองในการทำงานอย่างหนักมาก และก็มีความเครียดสูง ดังนั้นเรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องของการรับประทานอาหารบำรุงร่างกาย ทำให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็คลายความเครียดได้นะคะ เราจะนำเรื่องของการบำบัดความเครียดโดยการทานอาหารที่มีประโยชน์มาบอกเล่ากับผู้ฟังทุกท่านนะคะ ซึ่งผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ ท่านเป็นนักกำหนดอาหารงานโภชนาการ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ขอต้อนรับคุณนฤมิตบ้านคุ้มค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเคนคะ วันนี้หัวข้อค่อนข้างน่าสนใจค่ะ เพราะว่ามีหลายคนบ่นกันในสื่อออนไลน์บ้างว่าช่วงนี้เครียดมากเลย งานหนักยุ่งมาก รวมถึงในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจสังคมต่างๆ ทำให้เกิดความเครียดมากมาย แล้วไปเจอบทความหนึ่งค่ะ เขากล่าวว่าอาหารสามารถช่วยลดความเครียดได้ ตรงนี้ในมุมของนักกำหนดอาหาร นักโภชนาการเนี่ยเราจึงเรียนเชิญมาพูดคุยกันให้ผู้ฟังได้ทำความรู้จักค่ะ ว่าเป็นไปได้จริงไหมในมุมของนักโภชนาการค่ะ
ครับ จริงๆแล้วในตัวของกลุ่มอาหารนะครับที่จะช่วยผ่อนคลายความเครียดนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับจากการศึกษาวิจัยนั้นน่ะจะมีแค่ในระดับของความสัมพันธ์ครับหรือแค่ในระดับของสัตว์ทดลองเท่านั้น
ค่ะ อื
อ่า
ม
ซึ่งก็จะเป็นการทดลองเพียงแค่ว่าอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งนั้นน่ะอาจจะมีผลต่อสารสื่อประสาทที่จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายครับ
อืม อื
ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับผลจริงๆนั้นน่ะยังไม่มีข้อมูลมากเพียงพอครับที่จะยืนยันได้ว่าเราเนี่ยรับประทานอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งแล้วจะทำให้มีความรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นได้
ม ค่ะ อืม ก็อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่มากเพียงพอว่าผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าอย่างที่กล่าวมาเนี่ย ในงานวิจัยเขาทดลองกับสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับในระดับสัตว์ทดลองครับ
อืม ก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าถ้าคนมาใช้แล้วจะเป็นยังไง
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้เราอาจจะพูดในเรื่องของแนวทางการบริโภคอาหารที่อาจจะช่วยส่งผลให้เสริมสร้างสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าเซโรโทนินครับ
ค่ะ ค่ะ มันเป็นยังไงล่ะคะ
สำหรับสารสื่อประสาทตัวนี้นะครับเซโรโทนินเนี่ยก็เป็นตัวที่ช่วยให้ร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลายครับ
อื ม มันคือเกี่ยวโยงกับร่างกายของเราได้
ใช่ครับ
ว่าถ้าเราได้ทานตัวเนี้ยอาจจะเป็นแนวทางทำให้ร่างกายของเราผ่อนคลายขึ้นนะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นอยากให้คุณเคนช่วยเล่าให้ฟังก่อนค่ะ ว่าอาหารที่กล่าวมานั้นคือประเภทไหนบ้างคะ
กลุ่มแรกเลยนะครับ ก็คือกลุ่มอาหารที่มีกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าทริปโทเฟนครับ
ค่ะ ทริปโทเฟนนะคะ
ใช่ครับ ทริปโทเฟนนะครับ ก็เป็นกรดอะมิโนจำเป็นครับ ที่เป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์สารสื่อประสาทเซโรโทนินนั่นเอง
อื
ครับ
ม
ซึ่งกลุ่มอาหารที่มีทริปโทเฟนอยู่สูงเนาะ ยกตัวอย่างนะครับ กลุ่มแรกเลยก็จะเป็นกลุ่มของนมครับ และก็ผลิตภัณฑ์จากนม
ค่ะ หาได้ง่ายใกล้ตัวนะคะ
ใช่ ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มของผลไม้ครับ หลักๆเลยก็จะมีพวกกล้วยครับ โดยเฉพาะกล้วยหอมทอง ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มของธัญพืชครับ นั่นก็คือข้าวโอ๊ตครับ แล้วก็จะมีนอกเหนือจากนี้ก็จะมีพวกดาร์กช็อกโกแลตครับ
ค่ะ โอ้ ช็อกโกแลตก็เข้าข่ายนะค่ะ
ใช่ครับ อ่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ทุกคนอาจจะคิดในใจว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเย็นนี้กลับไปกินดาร์กช็อกโกแลตดีไหมอ่า
<chuckles> จัดเต็มสักหน่อย <chuckles>
จัดเต็มสักหน่อย สองสามแก้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วนะครับ เราก็ยังต้องยึดหลักของการบริโภคอาหารที่สมดุลนะครับ
ก็ต้องสมดุลมื้อนั้นหรือว่าในวันนั้นด้วย
ใช่
ไม่ใช่ว่า เอ๊ย อยากจะคลายเครียดจัดไปหลายๆแก้วติดกัน
ใช่ครับ
อย่างงี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะ
อา อาหรืออาจจะเป็นพวกนมครับเนาะ อาจจะต้องเป็นเลือกชนิดของนมครับ
ค่ะ
อาจจะต้องเลือกดื่มนมที่พร่องมันเนย หรือว่าขาดมันเนยที่มีไขมันต่ำ แล้วก็มีการเสริมแคลเซียมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะได้ประโยชน์สูงสุดเนาะ ซึ่งตามคำแนะนำโดยทั่วไปของคนไทยเรานะครับ ตามหลักทางโภชนาการเนาะ ในหนึ่งวันเนี่ย คนเราควรจะดื่มนมให้ได้ หนึ่งถึงสอง แก้วทรงสูงครับ
ทรงสูงด้วยนะคะ
ใช่
อันนี้สำหรับหลายวัยเลยใช่ไหมคะตั้งแต่ช่วงกลุ่มวัยนะคะ
ทุกช่วงกลุ่มวัยได้เลยใช่ครับ
หนึ่งถึงสอง แก้วทรงสูง เราอาจจะเคยได้ยินหลายคนบอกว่าโตแล้วไม่ต้องดื่มก็ได้นมไม่ชอบดื่ม ดื่มมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว อันนี้เราได้คุยกับนักโภชนาการเลยนะคะ ที่เหมาะสมทุกวันเราควรจะได้รับประทานนะ หนึ่งถึงสอง แก้วทรงสูงค่ะ
ใช่ครับ ถัดมาครับก็จะเป็นกลุ่มของอาหารที่มีโฟเลตอยู่สูงครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างก็จะมีตั้งแต่กลุ่มของผักใบสีเขียวเข้มๆครับ ได้แก่ผักโขม ผักเคล ผักคะน้าเป็นต้นครับ
ค่ะ ใบเขียวนะจะเป็นใบเขียวค่ะ
ถัด ใช่แล้วครับ อาจเป็นกลุ่มผักใบสีเขียวเข้ม สำหรับปริมาณของผักใบนะครับเนาะ ผักใบสีเขียวเข้มใช่ไหมครับ อ่ะปริมาณที่เหมาะสมและสมดุลนะครับ
ค่ะ
ก็ตามหลักธงโภชนาการเลยครับ น่าจะจำกันได้แล้วเนาะ ก็คือในหนึ่งวันนะครับ
ค่ะ
เราควรจะกินผักให้ได้วันละ หกถึงแปด ทัพพี หรือว่าฝ่ามือของเราเองนะครับ อ่า เฉลี่ยเป็นมื้อเนาะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่มื้อละ สองฝ่ามือใช่แล้วครับคุณฟ้า
สองฝ่ามือค่ะ
อ่า
ค่ะ
ถัดมาครับก็จะเป็นกลุ่มของผลไม้ครับ ที่มีโฟเลตอยู่สูง ก็จะเป็นกลุ่มของส้ม สตรอเบอรี่ เป็นต้นครับ ทานเยอะๆเป็นกิโลเลยดีไหมก็ต้องบอกเลยว่ามันใช่ไม่ดีแน่นอนนะครับเนาะอาจจะต้องจำกัดปริมาณให้ทานได้อยู่วันละ
ไม่ <chuckles> ค่ะ
สองถึงสาม ส่วนต่อวันของผลไม้นะครับแล้วก็ผลไม้ปริมาณหนึ่งส่วนคือเท่าไหร่เนาะปริมาณหนึ่งส่วนก็คือหนึ่งอุ้งมือตนเองครับหรือว่าหนึ่งกำปั้นมือครับ
ค่ะ ค่ะ ถึงจะเหมาะสมนะคะ
ใช่ครับดังนั้นเนาะสรุปง่ายๆเลยในกลุ่มของผลไม้นะครับวันหนึ่งเราก็จะทานได้ประมาณ สองถึงสาม
อุ้งมือเราเท่านั้นค่ะ
อุ้งมือใช่แล้วครับ อ่าแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มของธัญพืชไม่ขัดสีครับยกตัวอย่างก็จะเป็นพวกถั่วเมล็ดแห้งต่างๆครับแล้วก็มีข้าวโอ๊ตนอกเหนือจากนี้ครับก็จะมีกลุ่มของเครื่องในสัตว์ครับนั่นก็คือพวกตับหมูหรือตับไก่ครับ
อืม
ถ้าจะทานนะครับเนาะแนะนำเนาะเบื้องต้นเลยนะครับสามารถทานได้วันละไม่ควรจะเกินหนึ่งร้อยกรัมครับของปริมาณเครื่องในสัตว์ชนิดนั้นๆครับ
ค่ะ ค่ะ วันละ หนึ่งร้อย กรัมเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับก็คือหนึ่งขีดครับไม่เกินนี้เนาะอ่าแล้วเราก็สามารถเลือกไปบริโภคเนื้อสัตว์อย่างอื่นเนาะโดยเฉพาะเนื้อปลาอย่างนี้เป็นต้นครับ
อื ม ค่ะ ก็เหมือนทำให้เราได้รู้เหมือนกันนะว่าแนวทางในการที่เราอยากจะทานอะไรให้มันคลายเครียดของเราเนี่ย มันไม่ได้หายากอย่างที่เราคิดค่ะเป็น
ใช่ครับ
ผลไม้ใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอม ส้ม สตรอเบอรี่ อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าผักใบ
ใช่ครับ
ก็สำคัญมากๆเลย หรือจะจิบนมก็สามารถช่วยได้นะคะนอกจากนี้ยังมีกลุ่มไหนอีกบ้างคะ
ใช่ครับ ครับก็จะเป็นกลุ่มของเครื่องดื่มที่มีการอุ่นให้มันร้อนขึ้นครับ
อืม
ยกตัวอย่างนะครับก็ก็จะมีตั้งแต่ชาดอกไม้ครับอ่าแล้วก็จะเป็นพวกน้ำสมุนไพรนะครับง่ายๆเลยถ้าเป็นน้ำสมุนไพรไทยก็จะเป็นพวกน้ำใบเตย
ค่ะ ค่ะ
น้ำกระเจี๊ยบนะครับหรืออาจจะเป็นพวกน้ำตะไคร้ก็ได้ครับ
ก็สมุนไพรสามารถต้มอุ่นกินในร้อนได้เลยเนาะ
ใช่ครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ครับ
เหมือนที่เคยเห็นหลายคนเขารู้สึกแบบอยากจะจิบชาแล้วใส่ดอกเก๊กฮวยเข้าไปในน้ำ
ใช่ครับใช่ครับอา
ร้อนอุ่นๆอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ๆ
ก็ช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลายขึ้นค่ะ
ใช่ครับอันเนี้ยอาจจะเป็นพวกชาคาโมไมล์หรือว่าชาดอกเก๊กฮวยครับ
ค่ะ เมื่อกี้เราได้รู้จักอาหารในกลุ่มที่เวลาที่เราเครียดเราหยิบจับขึ้นมาเนี่ยเหมาะสมนะ ถ้าทานในปริมาณที่พอดี คราวนี้มีอะไรที่เราต้องหลีกเลี่ยงตอนที่เราเครียดและเผลออยากไปรับประทานมีอะไรบ้างคะ
กลุ่มแรกเลยนะครับก็คือกลุ่มที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงและน้ำตาลสูงครับนั่นก็คือขนมหวานและเบเกอรี่ต่างๆครับคุณฟ้าอาหารกลุ่มนี้นะครับก็จะมีน้ำตาลสูงแล้วก็แป้งสูงคาร์โบไฮเดรตที่สูงมากเลยนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
รวมไปถึงปริมาณน้ำตาลที่แฝงมาในนั้นสูงมากซึ่งเมื่อเราบริโภคเข้าไปนะครับก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมีการแปรปรวนเนาะทำให้น้ำตาลสูงหรือว่าต่ำได้ใช่ไหมครับอ่า
ค่ะ อืม
ซึ่งก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือว่าฮอร์โมนแห่งความเครียดเนี่ยเพิ่มสูงได้ครับ
ทำให้ฮอร์โมนความเครียดเพิ่มขึ้นได้อีก ถ้าเรา
ใช่แล้ว
รับประทานพวกคาร์โบไฮเดรตกลุ่มนี้เข้าไปมากๆ อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถัดมาครับก็จะเป็นกลุ่มของเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบครับคุณฟ้า
โอ้ วิ่งเข้าร้านน้ำหวานนี่ไม่ได้คลายเครียดนะคะ
ใช่แล้ว
แต่กลับเพิ่มความเครียดขึ้นได้นะคะ
ใช่ครับ ครับซึ่งเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลอยู่สูงเนี่ยแล้วก็มีน้ำตาลแฝงอยู่สูง ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับแคลอรี่ไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยพุ่งสูงขึ้นได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้นครับ
ค่ะ
ก็จะส่งผลทำให้ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกด้วย
อืม แทนที่เราจะได้ลดมันลงใช่ไหมคะ
กลายเป็นว่าเพิ่มความเครียดไปในตัว
เราคิดว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ เราจะไปหยิบ เปิดตู้เย็นหยิบน้ำเปล่า ไม่นะคะ ชงเครื่องดื่มหวานๆให้เราคลายเครียด แต่อาจจะเพิ่มความเครียดของเราเข้าไปอีกก็ได้นะคะเพราะอย่างที่กล่าวมา
ใช่ครับ
ฮอร์โมนตัวเนี้ยมันแทนที่จะลดลง กลายเป็นว่าเรากลับเพิ่มมันขึ้นค่ะ
เพิ่มขึ้นใช่ครับ ถัดมาครับก็จะเป็นกลุ่มของอาหารประเภททอดน้ำมันท่วมครับ
อื้อฮื
ซึ่งเป็นอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงมากเลยเนาะ
อ
ยกตัวอย่างก็จะเป็นพวกเฟรนช์ฟราย
ค่ะ
มันฝรั่งทอดกรอบ ถ้ายกตัวอย่างเป็นอาหารบ้านเรานะครับ ที่เป็นการปรุงประกอบโดยใช้น้ำมันทอดท่วมเนาะ
ค่ะ
ก็มีตั้งแต่กล้วยทอด กล้วยแขกนะครับ
อืม
รวมไปถึงข้าวเม่าทอด อ่า
โอ๊ย คุ้นหูมากเลย เหมือนจะเป็นเมนูโปรดของหลายคนนะคะ
ครับ ใช่แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ทอดนะครับ อย่างเช่นหมูทอดไก่ทอด
เวลาที่เครียดๆอ่ะ เดินผ่านซื้อเลยค่ะ หิ้วมาเราคิดว่ามันจะน่าจะ
ใช่ครับ ช่วยผ่อนคลายแต่กลายเป็นว่า
ช่วยผ่อนคลาย แต่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วอาจจะเพิ่มความเครียดให้กับร่างกายสุขภาพของเราได้นะคะ
ใช่ครับ
คุณเคนคะ เราได้รู้แล้วค่ะว่าอาหารประเภทไหนที่เหมาะสมกับการรับประทานของเรา แล้วก็อันไหนที่เราควรจะหลีกเลี่ยง ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกันอย่างมาก หากินได้ง่ายมากๆ แต่เชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านพอได้รู้ถึงข้อมูลตรงนี้แล้วอาจจะมีการระมัดระวังมากขึ้นค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ยังมีอาหารประเภทกลุ่มไหนอีกบ้างคะ ที่นักโภชนาการเนี่ยอยากจะแนะนำให้กับผู้ฟังได้ทำความรู้จักค่ะ
ก็จะเป็นรูปแบบของการบริโภคอาหารเพื่อบำรุงสมองครับ
ค่ะ
สำหรับในต่างประเทศนะครับเนาะก็มีการแนะนำรูปแบบของการรับประทานอาหารแบบ Mind Diet ครับ
My Diet นะคะ ก็สะกดก็คือ
ใช่ M I N D
ค่ะ
D I E T
ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ My Diet เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆแล้วนะครับ รูปแบบของการบริโภคแบบ Mind Diet ครับ คือรูปแบบของการบริโภคเอาสองรูปแบบนั่นก็คือการบริโภคแบบ Mediterranean Diet
ค่ะ
มาผสมกับการบริโภคแบบ Dash Diet ครับ
ค่ะ เอาทั้งสองตัวนี้มาผสมผสานกันแล้วถ้าเราจะนึกภาพให้ออกเนี่ย
ใช่
มันเป็นแบบไหนคะ ในบ้านเราเนี่ยจะกินแบบ My Diet คือยังไงคะ
ง่ายๆเลยนะครับ อ๋อ สำหรับในประเทศไทยที่เข้ากับบริบทของประเทศไทยเนาะ ก็คือ
ค่ะ
การบริโภคตามรูปแบบจานอาหารสุขภาพ สองหนึ่งหนึ่ง เลยครับคุณฟ้า
เหมือนที่เราได้รู้จักกันมาตั้งแต่ อี พี แรกเลยนะคะถึงเรื่องของการรับประทานที่เหมาะสม
ใช่แล้วครับ
ก็คือการจัดจาน สองหนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ อาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือกลุ่มของไขมันครับ ที่เขาอาจจะต้องมาเน้นการบริโภคกลุ่มโอเมก้าสามและโอเมก้าเก้าเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อื
ซึ่ง
ม
ชนิดของกลุ่มโอเมก้าสาม กลุ่มอาหารที่พบก็คือเนื้อปลาครับ
เนื้อปลาบ้านเราก็หาได้นะค่ะ
ใช่ ใช่ครับ สำหรับปริมาณของการบริโภคเนื้อปลานะครับเนาะ ที่แนะ ที่แนะนำเลยเนาะ
ค่ะ
ตามหลักสุขภาพเลยนะครับ ก็คือทานให้ได้ปริมาณ หนึ่ง ฝ่ามือของตนเองทุกมื้อนะครับเนาะอ่า
ค่ะ
แล้วก็ขั้นต่ำเนาะ วันหนึ่งควรจะบริโภคเนื้อปลาให้ได้ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กรัมต่อวันครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือจานอาหารมื้อสุขภาพของเรานี่แหละ แต่โปรตีนที่เราเลือกคือโปรตีนจากเนื้อปลานั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วก็จำกัดของปริมาณเกลือโซเดียมครับคุณฟ้า
โอ้ สำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่ อันนี้ต้องจำกัดนะครับเนาะ ไม่ควรจะเกินวันละ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันครับ
ค่ะ
ถ้าแปลงออกมาเป็นเครื่องปรุงรสเนาะ อาจจะบริโภคพวกน้ำปลาซอสซีอิ๊วได้ ไม่ควรจะเกินวันละ สอง ช้อนโต๊ะครับ หรือถ้าเป็นพวกเกลือแกงนะครับ สามารถใส่เพิ่มเติมเพิ่มได้ในถ้วยแกงของเรานะครับ ไม่ควรจะเกินวันละ หนึ่ง ช้อนชาครับ
เชื่อว่าหลายคนพอมาฟังตรงนี้นะคะ เริ่มสำรวจตัวเองแล้วค่ะว่าในทุกๆวันเนี่ยเราบริโภคโซเดียมมากน้อยแค่ไหน และเนี่ยถ้าเราหลีกเลี่ยงได้จะดีต่อตัวเรา ไม่เฉพาะคนที่มีความเครียดหรอกค่ะ ทุกคนทุกวัยเหมาะกับกลุ่มอาหารเหล่านี้เหมือนที่นักโภชนาการได้กล่าวมาเลยนะคะ เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ต่อให้วันนั้นจะเป็นวันที่เราเหนื่อยล้าเราจะเครียดหรือว่าเป็นวันที่ใช้ชีวิตปกตินะคะ จานอาหารเพื่อสุขภาพ สองหนึ่งหนึ่ง นักโภชนาการเขาย้ำให้เราได้ทำความรู้จักกันมาตั้งแต่แรกแล้วก็ยังสำคัญอยู่จนถึงวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอาหารที่ช่วยคลายความเครียด เรื่องนี้ก็ยังกลับเข้ามาอีกนะ เราหนีไม่พ้นในเรื่องของจานอาหารเพื่อสุขภาพเลยนะคะ คุณเคนคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ อยากให้ฝากถึงผู้ฟังที่กำลังมีความเครียดอยู่ แล้วก็มาเจอพอดแคสต์ตัวนี้นะคะ ถึงเรื่องของการทานอาหารให้คลายความเครียดค่ะ
ครับ ก็อย่างที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นเลยเนาะ เราก็ได้เห็นถึงชนิดของอาหาร กลุ่มอาหารต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มความผ่อนคลายให้กับสมองแล้วก็ร่างกายของเราใช่ไหมครับอ่า
ค่ะ
สุดท้ายเลยนะครับเนาะ คือเราอาจจะต้องกลับมารับประทานอาหารให้หลากหลายและก็ครบ ห้า หมู่ตามหลักของธงโภชนาการครับ แล้วก็ดื่มน้ำที่สะอาดให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเข้าสู่หน้าร้อนแล้วเนาะ อย่าลืมดื่มน้ำให้ครบวันละ
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรขึ้นไปนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็เครื่องดื่มจำพวกชากาแฟนะครับ หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังเนาะ ซึ่งเครื่องดื่มพวกนี้ที่มีคาเฟอีนแฝงอยู่เนี่ย ก็จะทำให้เพิ่มความกังวล แล้วก็เพิ่มอาการความเครียดหรือว่าการนอนหลับได้ยากขึ้นครับ
อ
ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีภาวะความเครียดเพิ่มยิ่งขึ้นได้
ื ม ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับเนาะก็คือมันออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ
ค่ะ
เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารเอนโดรฟินอ่าคุ้นๆไหมครับ
ค่ะ คุ้นมากค่ะเป็นสารที่สร้างความสุขให้กับเราได้นะคะ
อ่า ถูกต้องใช่แล้วครับคุณฟ้าเนาะ
วันนี้โชคดีมากๆค่ะที่ได้มาพูดคุยกับนักโภชนาการถึงเรื่องที่สำคัญอย่างมาก เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเนาะอาจจะบำบัดความเครียดของเราได้ แต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่นักกำหนดอาหารได้กล่าวตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ว่าอย่างงานวิจัยเองเขาก็ไม่ได้บอกว่าใช้ในมนุษย์นะ แต่แนวทางเนี้ยเชื่อว่าน่าจะดีกว่าการที่เราลองเองแบบผิดๆอะค่ะ เลือกอะไรที่คิดว่าคลายเครียดของเราแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ผลหรือว่าสร้างให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความเครียดหนักกว่าเดิม หลายๆอย่างที่กล่าวมาวันนี้โชคดีมากๆที่ได้มาพูดคุยกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณเคนอย่างมากเลยค่ะ เวลาหมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ฟังยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Telegram Instagram Podcast เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU นะคะ MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
MedCMU Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา